ขอเสนอภาพยนตร์เรื่อง แมลงวันหัวเขียวกับหนูตาย หนังเรื่องเดียวกันเดะ คุณก็แค่เห็นแมลงวันหัวเขียวที่กำลังตอมหนูตาย ก็แค่นั้น แต่ถ้าคุณดูจากนันทวันภาพยนตร์ คุณจะเห็นว่ามีแมลงวันกี่ตัว ตัวผู้กี่ตัว ตัวเมียกี่ตัว แมลงวันกะเทยกี่ตัว เห็นชัดสุดก้นบึ้งถึงขนหน้าแข้งแมลงวัน เพราะนันทวันภาพยนตร์ใช้เครื่องฉายระบบดิจิตอลที่สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอปสัน สว่างจนโลกตะลึง ด้วยความสว่างและคมชัดถึงขีดสุด 18,000 ลูเมน แบบนี้ไม่เห็นต้องโม้ อลังการ ด้วยหน่วยฉายมากันเป็นกองทัพ 10 ล้อ ประหนึ่งบุกยึดอเมริกา ท้าพิสูจน์คำว่า แก่แต่เจ๋งว่ะ สะเทือนไส้ติ่งกับดีเจซาบะ ที่พาคุณชะกับความมัน สถานเสี่ยงจี กับระบบเสียงเขย่าถ้ำพญานาคใต้ดินให้ดิ้นทั้งคืน ชอบของแท้จะเป็นอื่นไม่ได้ ต้องนันทวันภาพยนตร์เท่านั้น ติดต่อไปสร้างความอึกทึกในงาน ติดต่อนันทวันภาพยนตร์ ในคิวรถ บขส. สุรินทร์ โทร 081-593-5559 และ 044-511492 และติดตามความเคลื่อนไหวทั่วโลกได้ที่ www.nantawanmovie.com นันทวันภาพยนตร์ ไม่เห็นต้องโม้